ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Mazda CX ไฟว์ Together เปิดประสบการณ์ทดลองขับจริง Mazda CX ไฟว์ กิจกรรมที่จะพาทุกคนมาสัมผัสกับ Mazda CX ไฟว์ เอส ยู วี Premium ด้วยตาคุณเองในทุกมิติ พร้อมรถทดลองขับที่ทางเราได้จัดเตรียมที่ปรึกษาการขายไว้คอยบริการ อยากให้คุณมาสัมผัส แล้วพบกัน สิบสี่ถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โชว์รูม Mazda สุขุมวิท หกสิบห้า บิสมอเตอร์